สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรนักสู้เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ Blox Fruits นะครับ <laughs> เป็นเกมที่ เด็กๆชอบเล่นนะครับแล้วก็เชิญชวนผมให้มาเล่นนะครับ รอบนี้ก็จะใช้เป็นผลพระนะครับ นี่ผลพระนะครับ เท่ไหมครับ ดูดุมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาไล่ตรงไล่ตีนะครับ ก็คืออัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับให้มันแรงมากกว่านี้นะครับ ผมก็ลงคลิปทุกวันนะครับ ไม่มีวันไหนที่ไม่ลงคลิปนะ ครับ ที่ผมเริ่มทำ YouTube นะครับสิ่งที่ผมอยากได้คือ โล่ YouTube นะครับ 100,000 ซับนะครับนั่นคือสิ่งที่ ผมอยากได้มากที่สุดนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอ เจอก่อนนะครับ อันนี้เล็กไปนะครับโอเค จะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับเห็นความหล่อนะครับของตัวละครนะครับ เด็กๆเนี่ยเชิญชวนให้ผมเล่น Blox Fruits มากนะครับ <laughs> ซึ่งผมเล่นไปเล่นมาผมก็เริ่มติดแล้วนะครับ Blox Fruits เนี่ย มันมีอะไรให้ทำหลายอย่างนะครับ ลองขึ้นไปครับ โห สวยมากเลยนะครับ ยอมรับแบบว่าเกม Blox Fruits เนี่ยมัน ทำเกมให้มันดูน่ารักนะครับมันเหมาะ กับเด็กนะครับสมวัยดีนะครับ ไปดีกว่านะครับ แจ๊บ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  อุ้ย <laughs> ลองใช้ดูลองใช้ดู ลองใช้ดูโคตรแรงนะครับ สุดยอดนะครับ ถึงเวลาแล้วแหละนะ ถึงเวลาที่เราจะได้โว้ย โอ้ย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 ขึ้นขึ้นขึ้นดิ <laughs> ติดตลกนะครับ เรียบร้อยเลย ว่าไงเพื่อนญาติ <laughs> ไม่ใช่นะครับ สวัสดีพูดคุยนะครับ อากาศดีมากวันนี้ <laughs> ไปต่อดีกว่านะครับ เราก็ทักทาย เพื่อนแล้วนะครับ นี่ผมเจอเกาะไหนผมก็จะไป เกาะนั้นเลยนะครับก็คือจะไปทำ quest ตรงนั้นเลยนะครับ แต่เกาะ มาดิ อยากจะ นี่ไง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 เป็นไงล่ะ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าหมัดผมมันสุดยอด โอ้ก็ <laughs> ต่อยกระเด็นไปไหนแล้วล่ะ ต่อยไปซะไกลเลย หายเลยนะครับ ต่อยทีเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ หายไปไหนไม่รู้นะอ๋ออยู่โน่นอยู่โน่น อ้าวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ปุ๊บ ปุ้ม นี่ไงนี่ไง แต่ลองใช้มั่งผลพระนะครับ ปุ้ม แปลงร่างเป็นยักษ์นะครับ ตุ่มตุ่มตัวใหญ่มากครับสว่างมาก โอ้ สบายนะสบาย <laughs> แต่มันช้าไปหน่อยนะครับนี่ โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> ตัวมันใหญ่เนาะ <laughs> ตัวมันใหญ่มองอะไรไม่เห็น มาดิมาดิ ต่อยธรรมดาก็แรงแล้วนะครับ <laughs> อะไร ต่อยกระเด็นเลยต่อยกระเด็นเลยนะครับ เป็นไงล่ะอุ้ยอุ้ยเอาเหรอ เฮ้ยมันเล่นว่ะ นี่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาเข้ามาโอ้โห คิดว่าไซตามะ นี่มันไซตามะหรือเปล่าเนี่ย ฮะ นี่เบ่งพลังหน่อยเบ่งพลังซะหน่อย แปลงร่างโอ้ สุดจัดนะครับ ขอดูหน้าหน่อยสิ สว่างเลย มันจ้าซะเหลือเกินนะครับ <laughs> นี่โคตรเท่นะครับ มา ต่อเลย โอ้ หมัดยางยืดหรือเปล่าเนี่ย นี่ อารมณ์เหมือนกับ วันพีซอ่ะ เอ้ยไม่ใช่วันพีซดิลูฟี่ลูฟี่ วันพีซไอ้นี่มันก็วันพีซอยู่แล้ว หมัดลูฟี่ ปุ๊บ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  หมัดอย่างรัวนะครับ <laughs> รัวเกินนะครับ ต่อเลย อะไร เรียบร้อย จัดการได้อย่างง่ายดายนะครับ <laughs> ว่าไงเพื่อน อย่างแรง โอ้ เรียบร้อยนะครับ มาสี่มาสี่ ต่อยธรรมดาก็ได้ต่อยธรรมดาก็ได้นี่เรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นกันดีกว่านะครับ กลัวทุกคนจะเบื่อนะอยู่แต่เกาะนี้นะครับ <laughs> รอบที่แล้วก็อยู่เกาะนี้ <laughs> หาเรือก่อนนะนี่เรือ ไป แมว ซื้อเรือครับ300นะครับ โอเคมาแล้ว นี่ เฮ้ย เอ้ย เกือบตายนะครับ <laughs> ขึ้นเรือไม่ได้ <laughs> เหลือเชื่อจริงๆนะครับ ไอ้ติดได้นั่นไงนะมันแบบว่าอยากซื้อเรือไหมอะไรแบบเนี้ยมันกดไม่ได้ ชิบหายเลยนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่กดติดตามช่องผมนะครับตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ 1,004 คนนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ความฝันผมเป็นจริงแล้วนะ <laughs> แต่ความฝันสูงสุดคือโล่ YouTube นะครับ ผมคงจะเล่นเกม Blox Fruits ไปอีกยาวนะครับ เพราะเกมมันสนุกไง โอ้สวยมากเลยอะดูดิ เกม Roblox มันทำสวยจริงๆนะครับต้องใครที่ยังไม่เคยเล่นนะมันต้องไปหาโหลดมาเล่นนะ ดูดิโอ้โหสุดยอด น่าจะมีทางขึ้นอยู่มั้งกระโดดไปก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ย ขอไปสำรวจหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วตรงนี้นะ น่าสนใจนะครับ โดดไปเลย โดดไปเลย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 โอ้ ถึงไหม โอ้มันกระโดดมันขึ้นได้เลยนี่ไงเนี่ยหมุนตึ๊ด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 เนี่ยมันโดด ไปไปไปขึ้นไปอีกนิดนึง ถึงแล้วนะครับ วู้สุดยอดเลย สุดยอดเลยลูกผี นี่โคตรเท่ ได้เวลาฮีโร่ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวก็ลิขสิทธิ์หรอก ได้เวลาฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ไม่ใช่ เอ้ยมาได้มากำลังอยากดวลอยู่เลยนอ นี่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า อุ้ย ต่อยเลยต่อยต่อยต่อยรู้จักไหมแมนนี่ปาเกียวอ่ะ กำลังมาเลยครับ มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ หมัดละหมื่นนะโคตรแรงนะครับ เอ้ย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 มีเพียบเลยมาสิ มีนี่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 ไปไหนจ้าไปไหนจ้าโอ้โหกระเด็นไปสักไกลเลยนะครับ หลอพี่ด้วยหลอพี่ด้วย ฮ่าฮ่า ฉันมาปราบปรามเหล่าร้ายไม่ใช่ <laughs> อืม เบ่งพลังนะครับโคตรแรงนะครับ รู้จักไหมหมัดลูฟี่นะฮะหมัดลูฟี่นะหมัดยางยืดอ่ะ เออ ไปไหนล่ะอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรนะครับหมัดละ2,000โคตรแรง อ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับมีอะไรให้เราทำนะครับสนุกสนุกไหม นั่นไง เจอแล้ว ว่าไงเพื่อนโอ้ยไม่ใช่เพื่อนเรา หมัดยางชืดไปเลย หนาเหมือนกันนะเนี่ยหนาเหมือนกันนะเนี่ยเก็บตังค์ครับตังค์เริ่มหมดแล้ว <laughs> ห่วย โอ้ยคิดว่าตกลงไปแล้วยังไม่ตกไปใช่ไหมเนี่ย ยังมีชีวิตรอดอุ้ย โอ้โห โอ้โหกระเด็นเลยกระเด็นเลย <laughs> กระเด็นมาสกไกลเลย มาซี่มาซี่ นี่ได้แล้ว900อะไรมาตุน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 เว้ย มาซี่มาซี่ ต่อยอะไรวะ <laughs> ต่อยลมเหรอ มาสิมาสิ มาต่อเลย สวยนะครับ ไป ลองขึ้นไปซิว่ามีอะไรไหมมันไม่มีนะ โอ้แต่บรรยากาศในโคตรได้นะครับ คิดว่ามาเที่ยววะเนี่ย โอ้ ถึงเวลาเราต้องไปแล้วครับ เราไปเกาะอื่นดีกว่านะครับ แวบแวบกระโดดไปเลยอุ้ยหีบสมบัติเก็บก่อน ปุ๊บ เก็บไว้ก่อนโอ้ได้ตั้ง 2,300 เนี่ย รวยแล้วล่ะ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเนี่ยเป็นไงล่ะ เนี่ยตามเกมเลยตามเกม <laughs> ไปกันเถอะไปกันได้แล้ว แต่เราไม่มีเรือของลูฟี่นะครับไม่มีนะครับไม่มีตังค์ ที่เกียจเติมครับ แค่นั้นเองเอ้ยขึ้นไปดิ เวลาขึ้นเรือนี่ลำบากลำบนนะครับ ต้องอดต้องทนต้องสู้นะครับ อะไรวะ <laughs> โอ้โห เดินปกติดีกว่านะกระโดดมันจะถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย จะได้ไปหรือเปล่าเนี่ย ไป เราไปเกาะอื่นกันดีกว่านะครับ ไปเลยนะครับแมน ดูซิว่าเขาคุยอะไรกัน ไม่รู้ <laughs> อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ไปต่อเลยนะครับ จะพูดเนอร์ทำไมล่ะเป็นคนกรุงเทพ โอ้ย เราไป เกาะนี้ก่อนนะครับ เกาะนี้ก่อนเลยนะครับ เกาะทะเลทรายนะครับ กระโดดไปเลยโดดไปเลยไม่ต้องรอ <laughs> มา Dark Arena เหรอ เจอใครล่ะ เจอใครเจอใครอันนี้อะไรเนี่ย ดูสวยจังเลย นี่ ต่อยไม่ได้เนาะ <laughs> ห่วยก่อนนี้ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไม่มีอะไรเลย โอ้ยกลับดีกว่าครับ <laughs> เสียเวลานะครับ เสียเวลาทำมาหากินหมดนะครับ ไปก่อนน้ำแข็งด้วยว่า ไปเลย โอเค นะ ปึ๊บถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนเดินหน้านะครับ เว้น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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยเรือชนเรือชนเรือ โอ้ยเฮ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 ้ย บังอาจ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 จะตายอยู่แล้วช่วยด้วย ไม่ เรียบร้อย <laughs> ตาย เจอเรือใหญ่เขาแล้วเขายิงให้นะครับเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้อะไรวะ โดนยิงตาย สภาพ จะตีกันทำไมวะคนไทยด้วยกันเนาะ นะครับจะตีกันทำไมเนี่ย มาตีผมเฉยเลยนะครับ ผมตายเลย <laughs> เฮ้ยมันไม่ได้ตีผมเลยมันเอาปืนใหญ่ยิงผมแล้วผมก็ตายอ่ะ เกินไปพี่ นั่นไงเรือผมเดี๋ยวผมกลับไปเอาเรือก่อน เสียดายเรือครับ จะไปถึงแล้วเปล่าเนี่ย <laughs> ไปเรือผม ไม่มีทาง เจ้าเรือ คืน <laughs> ผมเจ้าเรือคืน เร็วเร็วใกล้ถึงแล้ว โอเค ขึ้นเรือสวย <laughs> ไปกันดีกว่าครับ แถวนี้นักเลงมันเยอะนะครับ เยอะจริง ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย ค่อยๆคุยกันก็ได้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องยิงกันเลยอะ เรือยัง <laughs> อืดเกิน ไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปเกาะนี้แหละนะครับ ไม่รู้เกาะอะไรอ่ะแต่มันดูสวยดีนะครับ เราจะขึ้นไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่รู้ขึ้นได้เปล่าไปเลย โดดไปเลย นิดเดียว ไม่ถึงว่ะ เดี๋ยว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 จะตายนะจะตาย <laughs> จะตายเอานะจะตายเอานะ จะตายเอานะ ไป มันต้องมีทางขึ้นสิ เราก็คิดว่ากระโดดมันจะถึงอะเนาะมันไม่ถึงไง หวาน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 แค่ขับเรือก็สนุกแล้วครับจริง ขึ้น วันนี้เหมือนเป็นคลิป พาท่องเที่ยวไงไม่รู้นะครับ นั่นไงนั่นไงอย่าเราไปตรงโน้นดีกว่านะครับเราจะขึ้นไปให้ได้นะครับเราไม่ยอมอยู่แล้ว ผลผ้านี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ทำไมคนอื่นอยากให้ผมใช้ผลพาว่าผมว่าผลพามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> มันก็ไม่ได้โหดนะมันก็แค่แบบว่าตัวใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่ามันช้า รู้สึกว่ามันช้านะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เหมือนเป็นเกาะเลยอ่ะเกาะเล็กๆนะครับ ระหว่างในน้ำไม่มีมังกรนะครับ มังกรน้ำ เกาะอะไรวะเนี่ย สวยดีนะ <laughs> เห็นอะไรก็สวยหมดนะครับ ไป ลองไปเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชม ว้าว อะไรเนี่ย ทำไมก่อนนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย โอ้ยมีหีบนี่ไงมันจะไม่มีอะไรได้ไงมีหีบสมบัติเนี่ยมีทางเข้าไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีทางเข้าอ่ะโอ้ยมีอยู่ นี่ไงประตูมันเริ่มเลยมองไม่เห็นได้ไงวะ <laughs> ได้แค่1,000เอง ไปดีกว่าครับ โอ้เลยเลยเลย อ่ะเลยเลยเลยอ่ะเลยเลยเลย <laughs> ห่วยห่วยอย่าติดตลกอย่าติดตลกอย่าติดตลกเดี๋ยวตายจริงๆนะครับ ไปต่อเลยดีกว่านะครับ แมนแมนแมน ไปเรื่อยๆนะครับ นำทางไปดีกว่านะครับ แบบนี้ไม่ถึงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวโอ้โห 1,500โคตรไกลเลย จะถึงมาไหนเนี่ย รีบไปรีบไปรีบไปสวยไปเลย ปึ๊บ ไปไปนะครับ อย่าบอกนะว่าเกาะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หรอก ใช่ก็แปลกแล้วล่ะ เฮ้ยแต่มันขึ้นได้เนี่ยลองขึ้นไปดูสักหน่อยไหมนะครับขึ้นไปดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วเนาะจะได้ไม่เสียเที่ยว ไปโดดไปเลย ไป โอ้ยไม่ถึงได้ไงวะโอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง มันเหมือนจะถึงนะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับใครอยากให้ ทำอะไรก็บอก <laughs> อยากพูดคุยกับผมก็คุยกันได้นะครับผมก็เป็นคน friendly อยู่แล้วนะครับคุยได้หมดแหละ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้าครับบ๊ายบาย